ในโอกาสสำคัญที่องค์การสหประชาชาติครบรอบ 70 ปีในปีนี้ ผู้นำประเทศสมาชิกจะเข้าร่วมประชุมเพื่อรับรองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกในอีก 15 ปีข้างหน้า หรือ Sustainable Development Goals SDGs โดยนายกรัฐมนตรีจะได้ทำหน้าที่สำคัญในการแสดงวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาของไทย ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ ภายใต้การพัฒนาสู่สังคมที่เทคโนโลยีเจริญรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในหลากหลายด้าน แม้เศรษฐกิจเจริญเติบโตมากขึ้น แต่คุณภาพชีวิตของคนและสิ่งแวดล้อมกลับแย่ลง ผู้คนจำนวนมากไม่ได้รับผลประโยชน์จากกระแสแห่งการเปลี่ยนแปลง ยังคงมีผู้คนยากจน ยากไร้ ขาดแคลน ด้อยโอกาส สังคมยังคงมีความเหลื่อมล้ำ การเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติ และบริการภาครัฐอยู่ในวงจำกัดอันเป็นความท้าทายของรัฐ และประชาคมโลก ประเด็นท้าทายที่รอการพัฒนาเหล่านี้ เป็นวาระหลักที่องค์การสหประชาชาติหรือ UN ได้กำหนดให้เป็นเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษหรือ MDGs 8 ประการ โดยได้ประกาศไว้ณที่ประชุม Millennium Summit เมื่อเดือนกันยายนพุทธศักราช 2543 โดยมีกรอบระยะเวลาดำเนินการ 15 ปี ด้วยความร่วมมือจากทุกหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และประชาชนในทุกภูมิภาค ทำให้ประเทศไทยประสบความสำเร็จตามแผนพัฒนาได้อย่างรวดเร็ว โดยในปี 2547 ไทยบรรลุเป้าหมายการขจัดความยากจนและความหิวโหย ความไม่เท่าเทียมทางเพศ และบทบาทสตรี การต่อต้านโรคเอดส์และโรคมาลาเรีย และได้ยกระดับการพัฒนาสู่ MDG+ ซึ่งมีความท้าทายมากยิ่งขึ้น และในปี 2558 ประเทศไทยได้บรรลุเป้าหมายตาม MDG และ MDG+ อีกหลายประการ 1. ขจัดความยากจนและความหิวโหย 2. ส่งเสริมให้เด็กทุกคนได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานถึงระดับประถมศึกษา 3. ส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศและบทบาทสตรี 4. ลดอัตราการตายของเด็ก 5. พัฒนาสุขภาพสตรีมีครรภ์ 6. ต่อสู้กับโรคเอดส์ มาลาเรีย และโรคสำคัญต่างๆ 7. รักษาและจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน 8. ส่งเสริมการเป็นหุ้นส่วนการพัฒนาในประชาคมโลก ความสำเร็จที่เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์นักพัฒนา ตัวอย่างปรากฏอยู่ในพระราชดำรัสตอนหนึ่งว่า การพัฒนาประเทศจำเป็นต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐานคือความพอมี พอกิน พอใช้ของประชาชนส่วนใหญ่เบื้องต้นก่อน โดยใช้วิธีการและอุปกรณ์ที่ประหยัด แต่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อได้พื้นฐานความมั่นคงพร้อมพอสมควรและปฏิบัติได้แล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญ และฐานะทางเศรษฐกิจขั้นที่สูงขึ้นโดยลำดับต่อไป อันเป็นที่มาของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นการพัฒนาที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง ซึ่งได้ทรงริเริ่มดำเนินการนำร่องไว้มากว่า 40 ปีแล้ว และสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษที่องค์การสหประชาชาติได้ประกาศไว้ในเวลาต่อมา จึงเป็นผลให้ประเทศไทยสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ในปี 2558 นี้ ครบกำหนด 15 ปีในการบรรลุตามเป้าหมายการพัฒนาแห่งสหัสวรรษขององค์การสหประชาชาติ จึงได้จัดให้มีการประชุมสหประชาชาติระดับผู้นำเพื่อรับรองวาระการพัฒนาภายหลังปีคริสตศักราช 2015 ช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมพุทธศักราช 2558 นี้ ณ สำนักงานใหญ่องค์การสหประชาชาติ นครนิวยอร์ก เพื่อให้ผู้นำประเทศสมาชิกได้ให้การรับรองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกในอีก 15 ปีข้างหน้า ซึ่งมีวัตถุประสงค์หลักคือการขจัดความยากจน การลดความเหลื่อมล้ำ และการพัฒนาที่สมดุลระหว่างสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ในโอกาสนี้ นายกรัฐมนตรีในฐานะตัวแทนชาวไทย จะได้ทำหน้าที่สำคัญในเวทีการประชุม UN ครั้งนี้ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์ และแสดงวิสัยทัศน์ด้านการพัฒนาของไทย โดยมีแนวทางการบริหารประเทศของรัฐบาล ที่มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมีประชาชนเป็นศูนย์กลาง และเป็นรูปแบบหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อผลักดันให้เป็นวาระด้านการพัฒนาของโลกต่อไปด้วย นอกจากเป็นการแสดงออกถึงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ยังเป็นการเผยแพร่พระปรีชาสามารถแบ่งปันประสบการณ์จากต้นแบบการพัฒนาที่ยั่งยืนและปฏิบัติได้จริง เพื่อประโยชน์ร่วมกันของมวลมนุษยชาติ อันจะนำมาซึ่งความภาคภูมิใจแก่ประชาชนชาวไทย และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของประชาคมโลก